ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสติลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมครับทีมชาติไทยถล่มศรีลังกาไป 4-0 ในศึกเอเชียนคัพ 2027 นะการเลือกก็คือบอลเอเชียล่าสุดที่เราเพิ่งแข่งมาดีกว่าคือไม่ต้องไปพูดปีหรอกคือมันอีกไกลครับกว่าจะได้แข่งอีกนี่เป็นรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียก็แล้วกันให้คนได้เข้าใจกันง่ายๆคือเราก็เจอกับทีมศรีลังกาครับเป็นทีมที่เรียกได้ว่านี่โอนสัญชาติมายับเยินเหมือนกันก็มาเริ่มกันนะครับว่าไทยเป็นยิงนำนาทีที่เท่าไหร่นะไทยเราคือแมตช์นี้ไทยเราถล่มศรีลังกาไป 4-0 นะก็มาเริ่มที่คนยิงคนแรกครับเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายครับดาวรุ่งหัวหอกของทีมชาติไทยนะ ลงมาในนาทีที่ 39 ครับยิงให้ไทยขึ้นนำ 1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับโดยสกอร์ 1-0 นะครับแล้วก็ทางทีมชาติไทยก็มาเล่นในรอบไม่เล่นในเกมครึ่งหลังก็สามารถยิงนะครับประตูขึ้นนำนะ เป็นลูกที่ 2 ได้นะครับแล้วก็เป็นการประสานงานของสุภโชคครับเปิดบอลให้จูดเบลนะให้จูดเบลครับโหม่งเข้าประตูเข้าไปทำให้ไทยมีสกอร์นำศรีลังกา 2-0 ในนาทีที่ 65 นะครับแล้วก็ต่อมานาทีที่ 77 ครับลูกเปิดของนิโคลัสมิเคลสันให้พรรษาเหมวิบูลย์โหม่งเต็มๆครับเป็นสกอร์ที่ 3 กับทีมชาติไทยครับเป็น 3-0 ครับแล้วก็ทาง 90 นาทีที่ 90 ครับจูดเบลครับก็มายิงประตูที่ 2 ให้กับตัวเขาเองครับในนามทีมชาติแล้วก็สามารถยิง พาไทยเนี่ยถล่มศรีลังกาไป 4-0 ครับทำให้ไทยเนี่ยมีแต้มเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็สามารถไปกดดันนะเติร์กนะครับ ให้เหมือนกับว่าอกสั่นขวัญแขวนเงี้ยว่าเราชนะ ศรีลังกาเยอะมากนะซึ่งเติร์กก็ชนะทีม อื่นในการแข่งของเติร์กเนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะก็มาลุ้นกันนะสุดท้ายครับว่าไทยเราเนี่ยจะสามารถชนะเติร์กได้หรือเปล่าคือตอนเนี้ยไทยกับเติร์กเนี่ยผลแต้มเท่ากันนะผลแต้มเท่ากันแต่ว่าผลต่างประตูนี่ต่างกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะถ้าไทยชนะเติร์กได้เราจะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วก็จะเข้ารอบฟุตบอลเอเชียนคัพไปได้นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปนะแต่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเกมที่ตึงอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าเราเจอกันกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าน่าจะสนุกสุดมันแล้วก็การคุมของแอนโทนีฮัสซันก็สามารถทำทีมไทยเนี่ยไปถล่มศรีลังกาได้นะคือเราเกมรุกเนี่ยจิตใจมากเกมรุกเราเนี่ยเรียกได้ว่าแท็กติกที่ฮัสซันให้นักเตะเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าให้ความอิสระของนักเตะเยอะขึ้นนะให้นักเตะสามารถยิงไกลยิงอะไรได้หมดนะครับทำให้นั้นแล้วก็เล่นเกมรุกด้วยนะทำให้ทีมไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ง่ายแล้วก็ถล่มศรีลังกาไปได้ครับนี่คือหลังเกมทีมชาติไทยชนะศรีลังกาไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเนี่ย สนุกสุดไหมครับสำหรับนี้ขอจะได้เพียงเท่านี้ครับ